สวัสดีครับผมวันนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวเรือกินนะครับ อย่างต่อ นี่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ทำก๋วยเตี๋ยวเรือ
มันกำลังตั้งน้ำเนาะ กำลังตั้งน้ำ เตรียมเครื่อง
เดี๋ยวน้ำใส
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสครับ ครับกำลังเตรียมของ แล้ว
ภูมิเอาไปกินดิเดี๋ยวใส่ เดี๋ยวกระเทียมก่อน มันต้องเปิดมันแห้ง
ยามเลยเนาะใส่เลย ใส่เอา
นั่นไงแม่
ไหน
นั่นไง โซซู ชอบเอา บ่อยากไป นี่วะไม่เห็นไฟสปอร์ตลงด้วย โอเคถ้านานตรงนี้ตำรวจเขา